คลิปนี้นะครับเราก็จะพามาดูนะครับในส่วนของเอฟเฟกของ skin ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดในวันนี้นะครับ skin แรกเป็น skin ใหม่ของเฟสนะครับ skin นี้ทุกคนจะได้รับฟรีนะครับเมื่ออยู่ rank คอนนะครับในซีซั่นนี้นะครับ skin นี้มีเอฟเฟกแจกฟรีนะครับสายฟรีก็อย่าพลาดนะครับถ้าพลาดไปก็จะไม่ได้กลับมาแล้วนะครับ อันนี้คือ skin แรกนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูเอฟเฟกการโจมตีปกติในเกมกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นเอฟเฟกสีม่วงแดงนะครับ นี่ครับการโจมตีปกติ skin ฟรีมีเอฟเฟกนะ นี่นะครับ skill ที่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ skill สองนะครับจะเป็น barrier ครับ นี่ตอนใส่ให้เรานะครับแล้วก็ตอนใส่ให้เพื่อนครับ นี่นะครับก็จะมีน้ำกระจายออกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟก skill ultimate ครับนี่เขาจะแปลงร่างเป็นปลาหมึกยักษ์ครับ แล้วก็จะมีการสาดคลื่นน้ำนะครับสีม่วงออกมา อันนี้ skill ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ skill สอง นี่ครับ ตอนกลับคืนร่างเดิมอันนี้ตอนแปลงร่างครับ อันนี้คือ skin ใหม่ของเคลสนะฮะ skin ต่อมานะครับเป็น skin ใหม่ของเวเรสนะครับ skin เนี้ยเป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์นะครับอันนี้การโจมตีปกติแล้วก็ passive นะ น่าจะเป็นธีมเดียวกับยีน่าเลยนะ นี่ครับ skill ที่หนึ่งครับ แล้วก็ passive หนึ่งกับ passive นะฮะ แล้วก็ skill สองครับ เป็นโซ่ดึงเข้ามา แล้วก็จะมีน้องกระต่ายนะครับเป็นรูปกระต่ายนะครับโผล่ขึ้นมาจากตัวเป้าหมาย แล้วก็ ultimate ครับนี่ครับก็จะเป็นน้องกระต่ายเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ultimate ดูครับ ultimate ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ skin ใหม่เวเรสนะครับ skin ต่อมานะครับเป็น skin ใหม่ของลอริออนนะครับ skin เนี้ยเป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์ skill แล้วก็เป็นธีมเดียวกับสภาอวกาศนะครับพวกฟอร์เรนนะครับร่างม่วงพวกนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของดาซี่เวเรสแล้วก็ซีเนียลเป็นเซตสภาอวกาศนะครับ เซตเดียวกันนะแต่ว่าพวกนี้น่าจะเป็นฝ่ายร้ายนะครับ นี่ครับลอริออน เหตุผลในการสร้าง skin น่าจะเป็นการ buff มากกว่านะเพราะว่าปัจจุบันอะลอริออนมีการ buff นะครับใน patch ต่อไป เดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับ นี่ครับการโจมตีปกติ แล้วก็ในส่วนของ skin เนี้ยก็ไม่ถึงพันนะไม่ถึงพันนะ ไม่เกินเพทิกนะครับอันนี้ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งตอนใช้ ก็คือ patch ใหม่เวลาที่เราใช้ ulti มันจะ reset cooldown กับ skill หนึ่งครับตัวเนี้ย อันนี้ skill ที่สองนะครับ ช็อตไฟฟ้ารอบตัวไฟฟ้าสีแดงนะครับ แล้วก็ตอนปล่อย นี่ครับ นี้ตอนเคลื่อนตัวไปหาลูกบอลครับ skill สอง ดูครับปุ๊บมีเอฟเฟกต์สวยนะครับ skin เนี้ย ดูครับ อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ skill ที่สองนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ ultimate ครับ นี่ครับ ultimate จะมีลูกบอลนะครับบนรอบตัวแล้วก็ยกเป้าหมายครับ ปุ๊บ นี่เลยฮะ อ่าอย่างเท่นะครับเอฟเฟกต์ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ skin ใหม่ ลอริออนนะครับ ดูฮะ โอ้โห นี่นะครับ ส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม อาร์ วี นะครับ ก็ทักมาได้นะครับที่แอปฟ้าแอดมินต้นที่พิเจ็ดนะครับ ของจริงต้องมีคนติดตามมากกว่าสองแสนคนนะครับ และใครอยากเติมปองก็เติมได้กับ ทเวนตี้ Pro Pay นะครับ เป็นบริการเติมเกมออนไลน์ และก็มีโปรสำหรับคนที่เล่นเกม อาร์ วี ด้วยนะครับ skin ต่อมานะครับ เป็น skin ใหม่ของ เออร์โรนะครับ skin นี้เป็น skin ที่มี เอฟเฟกต์ skill แล้วก็เป็นธีมเดียวกับ ลอริออนก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นเซตสภาอวกาศเหมือนกันนะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นฝ่ายร้ายนะครับ เออร์โร อันนี้เป็นโมเดลนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ผมสีแดงนะครับดู แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวเราก็จะพามาดูเอฟเฟกต์การโจมตีปกติก่อนนะครับ เนี่ยการโจมตีปกติ นี่นะครับ แล้วก็ passive นะครับ แล้วก็ skill หนึ่งครับ แล้วก็ตอนปาด skill หนึ่ง นี่นะฮะ ปึ๊บ skill สองนะครับ ตอนที่ เก็บไม่เต็มนะครับพลังงาน อันนี้ตอนเก็บเต็มนะครับขวานก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็เอฟเฟกต์ ultimate ครับ ปั๊ม เอฟเฟกต์ก็ถือว่าโอเคนะครับ กับ skin ราคาไม่ถึงพัน ไม่เกินหกร้อยนะครับ น่าจะไม่เกินนี้แหละ เพราะว่าไม่มีท่า warp นี่นะครับ อันนี้ก็คือ skin ใหม่ของเออร์โรนะครับ ประมาณนี้นะครับ skin ต่อมานะครับ เป็น skin ใหม่ของวิปนะครับ skin นี้เป็น skin นะครับที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skill อยู่ tier เดียวกับระดับ limited สีเขียวนะครับ skin นี้นะครับตามข้อมูลที่เราได้มานะครับ skin นี้จะแจกฟรีนะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องรอฟันธงจาก Garena อีกทีนะครับ skin ต่อมานะครับเป็น skin ใหม่ของลุงโมเลนนะครับ skin นี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ skill เหมือนกันนะครับ เป็น tier เดียวกับระดับ limited สีเขียวนะครับ ใครเป็น main ก็รอนะครับ skin ต่อมานะครับเป็น skin ใหม่ของสกัตนะครับ skin นี้ก็เป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skill อยู่ tier ระดับ limited สีเขียวนะครับ แล้วก็ตามข้อมูลที่เราได้มานะครับ skin นี้ก็อาจจะแจกฟรีเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ต้องรอประกาศนะครับว่ากิจกรรมจะมาในรูปแบบไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการพามาดู skin ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับ